นี่ค่ะ หมักเครื่องลงไปค่ะ เอาไก่ของเราลงไปค่ะ มาเบิ่งกันค่ะพี่น้องคะว่าไก่อบปี๊บของเราสิมีหน้าตาเป็นจังไดมาลุ้นนำกันนะคะเด้อพี่น้องเบิ่ง ลุ้นด้วยกันนะคะ เป็นจังไดเป็นจังไดพี่น้องสุกบ่ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะจะพาพี่น้องมาเฮ็ดไก่อบปี๊บค่ะพี่น้องคะดังไฟเวทาค่ะ นี่ ติดแล้วล่ะค่ะ พามาเฮ็ดไก่อบปี๊บเนาะค่ะเนาะ ใส่ไปหลายๆค่ะ ไปค่ะบัดทีนี้ไปตำเครื่องนำกันค่ะพี่น้อง นะคะตำเครื่องกันค่ะพี่น้องคะในนี้นะคะก็สิมีรากผักชีค่ะพี่น้องคะเออตกละรากผักชีนะคะแล้วก็จะมีข่ามีกระเทียมมีเม็ดผักชีแล้วก็เม็ดพริกไทยค่ะพี่น้องคะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปเยอะๆนะคะ แล้วก็ใส่เกลือจักหน่อยค่ะให้มัน ละเอียดง่ายเนาะค่ะเนาะ ตำเลยค่ะบัดนี้ เออฟุ้ง ใส่เครื่องหลายๆค่ะมันจังหอม อากาศก็ร้อนแต่เช้าค่ะพี่น้องมื้อนี้ สิบอกว่าอันนี้นะเป็นการเฮ็ดไก่อบปี๊บเทื่อแรกเด้อค่ะเด้อบ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใด มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่ามันสิเป็นจั่งใด ตำลงไปค่ะ ตำให้มันแบบ ละเอียดนิดนึงเนาะค่ะเนาะเฮาเอาสิเฮาสิเอาไปหมักนำไก่แบบเนี้ย หอมดีค่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง เริ่มละเอียดแล้วค่ะ บ่ต้องละเอียดหลายเด้อค่ะเด้อพอให้มันแบบ เอาไปหมักไก่ค่ะหยาบๆแน่นิดนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ ได้แล้วค่ะเดี๋ยวตักก่อนค่ะ เตรียมหมักเลยเนาะค่ะเนาะ หอมห่วยๆค่ะพี่น้อง ไปค่ะไปหมักไก่เลยบัดนี้เอามาหมักเลยค่ะไก่ของเรา เป็นไก่บ้านเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ปรุงเลยค่ะ ใส่อัน ซอสฝาเขียวเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่มักค่ะผู้ใดมักจั่งใดก็ใส่อันนั้นค่ะ ซอสฝาเขียว น้ำมันหอยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ นี่ก็สิเป็นรสดีเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปค่ะ ผงชูรสค่ะใส่ผงชูรสนำค่ะ มันจังได้นัวเนาะค่ะเนาะใส่ลงไป นี่สิเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะเด้อใส่ไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าเลยค่ะพี่น้อง ใส่ถุงมือแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมมันเข้าค่ะ ทาลงไปโอ้หอมเครื่องคักค่ะพี่น้องค่ะ ยัดลงไปเลยค่ะ ยัดลงไป นี่ค่ะ หมักเครื่องลงไปค่ะ ทาลงไปให้มันหอมๆเลยค่ะเด้อ ขั้นตอนนี้ก็สิเลอะเทอะแหน่จักหน่อย <laughs> อาบไก่ค่ะ ทาลงไป โอ้หอมห่วยๆค่ะพี่น้อง นี่ ได้แล้วค่ะไก่ของเรา เป็นไก่บ้านนะคะเด้อ แล้วก็สิมาใส่ขวดแบบนี้นะคะน้องพี่น้องเนี่ย ขวดแบบนี้ค่ะล้างมาแล้วเด้อค่ะเด้อขวดอันนี้เนี่ยตั้งใส่แบบนี้ค่ะพี่น้อง ใส่น้ำแหน่จักหน่อยนะคะเนาะในถาดในอันนี้สเตนเลสแต่ก็เสียบใส่เลยค่ะ โอ้พี่น้องเบิ่ง เสียบใส่จังสีเลยเนาะค่ะเนาะไปค่ะบัดนี้ ไปอบปี๊บกันค่ะทุกคนนี่อู้ พี่น้องมาเด้อเฮ็ดเทื่อแรกค่ะว่ามันสิเป็นจังไดไปค่ะ ใส่ตะแกรงลงไปค่ะเตรียมอบปี๊บเลยนะคะเนาะเอาไก่ของเราลงไปค่ะหนักแน่จังหน่อยเนาะค่ะเนาะนี่ใส่ไว้จังสีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาเอาปี๊บมาคลุมเลยค่ะพี่น้อง ใส่ละนี่ ใส่แบบนี้เลยค่ะ เออ ปิดไว้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ อบไว้สักประมาณสี่สิบนาทีฮอดชั่วโมงนึงค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเราสิมาเปิดเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะระหว่างอบก็คือเราต้องเปิดเบิ่งแล้วก็เอาน้ำมันมาทาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่ะเด้อพี่น้องค่ะมาค่ะอบไว้ค่ะบัดนี้ เราสิมาทาน้ำมันให้ไก่เนาะค่ะเนาะมาเบิ่งกัน ค่อยๆเปิดเนาะค่ะเนาะเบิ่งพี่น้อง โอ้เหลืองงามค่ะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวทาน้ำมันก่อนเนาะค่ะเนาะ ให้มันฉ่ำๆทาน้ำมันนี่ทาเพื่อให้แบบว่าไก่มันบ่แห้งเนาะค่ะเนาะให้มันแบบมีความฉ่ำมีความนุ่มไก่สิสุกแล้วค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวอบไปอีกสักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อบอีกนิดนึงนะคะ อากาศร้อนคักค่ะพี่น้อง นี่ใส่ลงไปแล้วค่ะจักหน่อยก็สุกแล้วค่ะมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องคะว่าไก่อบปี๊บของเฮาสิมีหน้าตาเป็นจังไดมาลุ้นนำกันนะคะเด้อพี่น้องเบิ่ง ลุ้นด้วยกันนะคะ เป็นจังไดเป็นจังไดพี่น้องสุกบ่สุกบ่ ว้าวเออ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  โอ้พี่น้องเบิ่ง เหลืองงามดีค่ะค่ะพี่น้องค่ะสุกแล้วเด้อค่ะเด้อบัดนี้สุกแล้วบ่ นี่พี่น้องโตใหญ่ๆอวบๆเลยค่ะเบิ่ง ไก่อบปี๊บนะคะเป็นการเฮ็ดไก่อบปี๊บเทื่อแรกนะคะเนาะพี่น้องคะถือว่าโอเคอยู่เด้เนี่ยเทื่อแรกค่ะหอมๆอบไปก็หอมไปค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเนี่ย ไปค่ะบัดนี้เฮาสิยกไปเลยเนาะค่ะเนาะไปค่ะ เบิ่งพี่น้องอื้อหือ ว้ายย่านมันตกเด้เบิ่งพี่น้องนี่ค่ะไก่อบปี๊บครั้งแรกนะคะเบิ่งพี่น้องเหลืองงามดีค่ะไปค่ะบัดทีนี้ไปเสิร์ฟเลยค่ะไปกินนำกันนะคะเด้อพี่น้องค่ะไปค่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะไก่อบปี๊บหอมๆฉ่ำๆของเฮาค่ะพี่น้องเบิ่งเป็นตาแซ่บค่ะค่ะพี่น้องค่ะไปค่ะบัดทีนี้ไปกินนำกันนะคะเด้อพี่น้องค่ะไปค่ะ นี่ดีกว่าเนาะ เบิ่ง เอาปีกมันดีกว่าค่ะ จะบอกว่าหอมมากทุกคนเบิ่งเนี่ย เป็นคนมักกินปีก หอมห่วยๆค่ะพี่น้อง กินเนี่ย อืม ได้ฝนกำลังสิตก ปีกหอมเหลืองดีค่ะ กำลังครึ้มฟ้ากำลังฮ้อง ฝนสิตกค่ะ น้ำซุปค่ะ สดค่ะ แซ่บค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ แซ่บขนาดค่ะพี่น้องคะเป็นการเฮ็ดเทื่อแรกนะคะเนาะถือว่าโอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้นะคะเนาะพี่น้องคะฝนกำลังสิมาค่ะพี่น้องแล้วก็ฟ้าวสิไปจกยางนำค่ะก็เลยบอกว่าสิปิดคลิปเร็วแน่เนาะค่ะเนาะสิกินแบบฟ้าวๆเร็วๆแน่มื้อนี้กับ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้เนาะค่ะเนาะจากไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อพี่น้องคะขอบคุณค่ะ